ตามหารักที่เธอลืมทางช่องวันสามสิบเอ็ดตอนที่แปด ขวัญเนตรและแก้มบุ๋มโทรมาถามรายละเอียดเกี่ยวกับรอยสักของคนร้ายทำให้ยายชื่นเอะใจว่าขวัญเนตรอาจจะกำลังทำอะไรที่เสี่ยงๆอยู่หรือเปล่า แต่ขวัญเนตรก็พูดหวานล้อมให้ยายช่วยนึกถึงรอยสักของคนร้ายแล้วให้ไข่มุกส่งรูปมาให้เธอเผื่อไว้ป้องกันตัว ข้าวปวดหัวหลังจากที่เห็นคลิปของฮิรันจากจึงพาข้าวมาพัก ข้าวฝันเห็นฮิรันจึงถามถึงฮิรันกับจากจากที่กลัวว่าข้าวจะกลับมาจำทุกอย่างได้จึงดุเธอทำให้ข้าวไม่พอใจจากออนรำพามาคุยกับชานนท์และสั่งให้ไปหาแม่ของแก้วตามที่อยู่ในประวัติของขวัญเนตรที่เกาะสีชัง เมื่อคุยเสร็จออนรำพาก็หน้ามืดชานนท์จึงเข้าไปประคองแต่คุณหญิงวิไลมาเห็นเข้าออนรำพากับชานนท์จึงแยกย้ายกันไป วายโยนัดพลอยใสออกมาคุยเรื่องงาน